สวัสดีค่ะ วิชาการงานอาชีพสัปดาห์นี้ คุณครูจะสอนเรื่องการกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชค่ะ เด็กๆดูภาพนะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นการกำจัดวัชพืชนะคะ นักเรียนสังเกตดูว่าในแปลงผักนี้นะคะ เขาจะปลูกผักนั่นก็คือผักกาดนะคะ แต่ว่ามันมีวัชพืชที่มันขึ้นอยู่รอบๆบริเวณที่มีผักนะคะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องกำจัดออกค่ะ เพราะว่าวัชพืชเหล่านี้จะแย่งสารอาหารของผักที่เราปลูกไว้นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ อันนี้คือภาพของศัตรูพืชค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าในนี้จะมีตัวหนอนแล้วก็แมลงนะคะ คอยกัดกินพืชของเราที่ปลูกไว้นะคะ ส่งผลให้พืชของเราได้ผลผลิตที่ไม่ดีนะคะ เรามาดูการกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชนะคะ วัชพืชเป็นพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยผู้ดูแลไม่ต้องการ เช่น หญ้าชนิดต่างๆที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นกล้า จะคอยแย่งอาหารจากต้นกล้า ทำให้ต้นกล้าเจริญเติบโตช้า และต้นเล็ก ส่วนศัตรูพืช เช่น หนอนและแมลงชนิดต่างๆ จะกัดกินกิ่ง ใบ และลำต้นของต้นกล้า ซึ่งอาจทำให้ต้นกล้าตายได้ การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเป็นประจำ จะช่วยให้ต้นกล้าเจริญเติบโตได้ดีและสมบูรณ์ค่ะ นักเรียนดูภาพประกอบนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะประกอบด้วยหญ้านะคะ นี่ก็คือวัชพืชค่ะ หนอนซึ่งเป็นศัตรูพืช แล้วก็แมลงต่างๆนะคะ ที่เป็นศัตรูของพืชค่ะ เมื่อเราปลูกพืชนะคะ เราต้องหมั่นสังเกตว่ามีหญ้าหนอนหรือแมลงมารบกวนพืชของเราที่ปลูกไปหรือเปล่า ถ้ามีเราก็ต้องหาวิธีการกำจัดนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชได้แก่ ส้อมพวน เสียมค่ะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการกำจัดวัชพืชกันนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือเตรียมอุปกรณ์กำจัดวัชพืช เช่น ส้อมพวน เสียม แล้วก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่สอง ใช้มือค่อยๆดึงหรือถอนวัชพืชต้นเล็กๆ โดยไม่ให้เหลือรากในดินเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนรากของต้นกล้า ส่วนวัชพืชต้นใหญ่อาจใช้ส้อมพวนหรือเสียมขุดทั้งรากและต้นออกไปทิ้งให้หมดค่ะ ขั้นตอนที่สาม ทำความสะอาดอุปกรณ์หลังใช้งานทุกครั้ง และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับเสียมและส้อมพวนนะคะ เวลานักเรียนล้างเช็ดให้แห้งแล้วนะคะ นักเรียนควรจะทาน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดสนิมนั่นเองค่ะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือควรเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ ไม่วางไว้ระเกะระกะ เพราะเวลาเราเดินไปสะดุดล้มอาจจะทำให้เราได้รับบาดแผลแล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราได้นะคะ เรามาดูขั้นตอนการกำจัดศัตรูพืชค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง จับหนอนหรือแมลงที่เกาะอยู่บนลำต้น กิ่งก้านและใบของต้นกล้าไปทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิดค่ะ ขั้นตอนที่สอง เด็ดส่วนของต้นกล้าที่ถูกหนอนหรือแมลงกัดทิ้งไปนะคะ สรุปการกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชนะคะ การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเป็นประจำจะช่วยให้ต้นกล้าเจริญเติบโตได้ดีและสมบูรณ์ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ